เป็นของหายากเด้บ่พ้ออีกเด้นี่ หาบ่เห็นเด้บัดนี้จักว่ายามใดบูบาน นะฉะนั้นเพิ่นว่าสร้างไว้ซึ่งคุณงามความดีคนดีอยู่ก็มีคนรักเนี่ยนะความดีเนี่ยคนดีเนี่ย นะคนดีพูดดีทำดีคิดดีต่อลูกต่อหลานต่อสังคมของตนเองอยู่ก็มีคนรักจากก็มีคนอาลัยเนี่ยคือคนดีมันเอาไว้คนดีอยู่ก็มีคนฮักจากก็มีคนอาลัยแม้ตายก็มีคนเสียดายคิดถึงว่าท่าน อยู่ก็มีคนฮักจากก็มีคนอาลัยแม้แต่ตายก็ยังมีคนคิดพ้อคิดถึงเด้นี่คือคนดีคนดีคุณธรรมสำคัญที่ ทำให้อยู่ นะก็มีคนรักนะนี่คนที่สิฮักเสียดายคิดถึงได้ก็ต้องมีคุณธรรมเพิ่นว่าคุณธรรมนั่นมันสำคัญที่ทำให้คนอยู่ก็มีคนฮัก นะก็คือบุคคลนั้น ต้องเป็นผู้มีคุณ คนที่อยู่ให้คนฮักได้ต้องเป็นผู้มีคุณมีคุณต่อลูกต่อหลานต่อพี่ต่อน้องต่อปู่ย่าตาทวดทั้งหลายต่อพี่ต่อน้องต่อสังคม คุณที่ทำให้คนรักก็คือคุณงามความดีที่เฮาเฮ็ดต่อกันไว้ เนี่ยเฮามาเฮ็ดต่อกันไว้พ่อญาติแม่โยมเฮามาทำบุญร่วมกันจังซี่เห็นกันเป็นญาติธรรมเห็นกันเอาข้อยคือคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าอยู่เฮ้อบ่จักชื่อแต่ว่าคุ้นหน้า บ่จักชื่อแต่ว่าคุ้นด้วยสายธรรมต่อกันเนี่ยมายามกันจังซี่นะเพิ่นมาจากไสเนี่ยผาน้อยก็มาเด้ นะผาน้อยกันบ่จังซี่ฮู้จักแล้วเด้นี่โอ้อันทำลิงตัวนี้แหมโลดเด้คิดฮอดแล้วเนี่ยพ้อกันแล้วเด้นี่คันบ่มาจังซี่มาเห็นนี่กันเอ้าเพิ่นบ่มาติโลดถามกันโลดเด้นี่เพราะว่าเฮาเคยเห็นกันอยู่นำกันเอาบ้านใดแน่บ้านตาลให้บ้านโคกกลางบ้านแมดบ้าน ตักเซียนบ้าน นะวังม่วนก็ยังมาดูเด้บ้านวังม่วนเดี๋ยวนี้ เพิ่นเริ่มห่าวเพิ่นม่วนเด้เพิ่นเริ่มทยอยลงมาหรือมันสิฟ้าวรับพระไปซะบุนี่ยังไงนะเฮาสิได้เห็นกันมาพ้อกันเป็นญาติธรรมนะมาพ้อกันแล้วก็โอ้เพิ่นบ่มาตินะโอ้เพิ่นยากตัวจังซั่นที่เฮาสิได้ฮู้จักเหตุฮู้จักผลกันนะนี่เพิ่นว่า นะคนที่สิทำให้คนรักก็คือเป็นผู้ที่มีความดี คนที่ทำให้คนจากมีคนเสียดายก็คือ คนที่นำคุณประโยชน์แก่คนอื่นเฮ็ดประโยชน์หลวงปู่มั่นปู่ฝันปู่ใดแน่อยู่ในป่าในเขาไกลๆพุ่นเพิ่นก็ยัง นะเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลไว้เพิ่นพระเจ้าแผ่นดินนำหาจนไปกราบอยู่ในป่าในเขาก็เพราะหยังเพราะคุณงามความดีที่เพิ่นฝากฝังไว้ครูบาอาจารย์มันพาเฮ็ดคุณงามความดีก็เพราะว่านี่ล่ะมันจะคอยระลึกนึกถึงความดีนั้นทำให้เราเป็นสุขแม้ขณะมีชีวิตอยู่ก็ตามแม้แต่ตายไปก็มีความสุขสุขเพราะเหตุแห่งการทำคุณงามความดีความดีที่ติดตัวเราไปได้ก็คือทานศีลภาวนาพ่อใหญ่แม่โยมทานศีลภาวนาเพิ่นว่าอย่าประมาทเด้อบุญกุศลนี่มันเป็นเครื่องที่ติดตัวเราไปได้อย่าไปให้ตอนคนจับมือนบเอาน่ะนะเพิ่นให้เฮ็ดไว้ตอนเฮามีชีวิตอยู่ให้นบมือเอาเองแหม ให้มาเอาเอง ให้นบเอาเองอะนะ นบมือก็นบเอาเอง กราบก็กราบเอาเองอะนะ ให้ฟ้าวมาเฮ็ดตอนนี้ล่ะ อย่าไปถ่าตอนคนเอาด้ายสีขาวๆมัดใส่กันเลยเว้ย นบมือพุ้นน่ะ ปานนั้นยังไปเคาะโลงอีกอยู่ บัดยามพระสิให้ศีล รับศีลเด้ออีแม่เอ้ย รับศีลเด้ออีพ่อเอ้ย รับจั่งใด ตั้งแต่เพิ่นมีชีวิตเพิ่นก็บ่ฮู้จักวัดจักเทื่อ ตายไปแล้วฮู้จักวัดก็เงิดตายแล้วเว้ย แต่มีลมหายใจยังบ่ฮู้จักอยู่เว้ยล่ะเนาะ เพิ่นว่าให้เฮ็ดไว้แต่เดี๋ยวนี้ บ่แม่นไปถ่านะ ตอนตายแล้วจั่งค่อยเฮ็ด ให้เอาขาย่างเข้ามา หรือว่าให้คนหามขาเข้ามา <laughs> ให้คนหามเข้ามา ให้เฮ็ดแต่เดี๋ยวนี้ล่ะนะ สิเกิดประโยชน์ เพิ่นว่าให้ฟ้าวทำคุณงามความดี เฮาสิไปเอาความดีอยู่กระดาษสีขาวอยู่หน้าเมรุนั่น มันความดีบ่อีหลี อยู่หน้าเมรุตอนบ่าย 3 ที่เพิ่นอ่านประกาศอยู่นั่นนะ ได้ทำคุณงามความดีคุณประโยชน์แก่สังคมนะ เป็นผู้ที่นะ เฮ็ดให้สังคมเจริญ ไม่ว่าวัดไม่ว่าทางบ้านท่านก็มีความนะ อนุเคราะห์ บ่เห็นจักเทื่อ อันอ่านมาจักแม่นเอิ้นผู้ใดมา ผัวกับเมียนั่งอยู่จนว่าไปเบิ่งดูหำแม่นพ่อมึงบ่อยู่ในโลง จนว่าผู้เมียงง อ่านดีคักหลาย เพิ่นเลยว่าให้เอาดี ให้เอาดีที่เรากระทำ บ่แม่นเอาดีที่ผู้อื่นย้องอะนะ เฮาสิเอาดีจากผู้อื่นย้อง หรือเอาดีจากตนเองกระทำ คันเอาดีจากตนเองกระทำ รีบทำตั้งแต่วันนี้ ให้ฟ้าวเฮ็ดแต่เดี๋ยวนี้ เฮาฟ้าวเฮ็ดเอาโลด ฟ้าวตั้งใจเฮ็ดเอานะ ตั้งแต่มาร่วมกันอยู่นี่ พ่อใหญ่แม่โยม บ่แม่นน้อยๆ บ้านเด้นี่ บ่แม่นมีแต่บ้านโคกม่วงโคกสีเลียงเด้อยู่นี่ บ้านอื่นก็มา บ้านโคกม่วงโคกสีเลียงบ่ฮู้เลยก็มี บ่ต้องไปเว้าหยังหลายนั่น มันขึ้นอยู่จริต เพิ่นเลยว่า คนที่จะได้บุญได้กุศลน่ะ มันแตกต่างกันจังซี่ล่ะ มันก็เลยมีอันผู้ร่ำรวย ผู้ทุกข์ยาก ผู้ยากจน ก็เพราะอะไร เพราะว่าศรัทธาไม่เสมอกันเด้